ผมเรียนพลังจักรวาลเลืองมิงดาง ดร. PhD พลังจักรวาลจรูญแซ่เลเรียบเรียง 12 สิงหาคม 2556 1. จุดเริ่มต้นพลังจักรวาลเลืองมิงดาง ท่านอาจารย์เลืองมิงดางเป็นหนึ่งใน5คนแรก ที่เรียนรู้วิธีการทำสมาธิเพื่อบำบัด จากพระชาวศรีลังกาขณะนั้นอาจารย์เลืองมิงดางมีอายุประมาณ 32 ปี ในช่วงปีพุทธศักราช 2515 1972 ถึงพุทธศักราช 2527 1984 ท่านอาศัยอยู่ที่เวียดนามขณะนั้นท่านไม่มีโอกาส ที่จะดำเนินการกิจกรรมด้านสมาธิเพื่อบำบัด ในปี 2528 1985 ท่านย้ายไปอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งท่านเริ่มใช้สมาธิเพื่อบำบัดช่วยผู้คนที่ท่านรู้จัก คำถามแรกที่ผมสงสัยคือ ท่านอาจารย์เลืองมิงดาง เรียนสมาธิเพื่อบำบัดโดยตรงกับพระอาจารย์ดาศิรานารดาหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่พระดาศิรานารดาองค์ที่หนึ่งเกิดเมื่อพุทธศักราช 2389 1846 และมรณภาพเมื่อพุทธศักราช 2467 1924 ท่านอาจารย์เลืองมิงดางเกิดเมื่อพุทธศักราช 2485 1942 ซึ่งเป็นเวลา 18 ปีภายหลังพระดาศิรานารดามรณภาพ แต่พระดาศิรานารดาเป็นผู้แนะนำวิธีนั่งสมาธิเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีและรักษาโรคทางกาย ให้กับพระมหาธนารดา ตามคำบอกเล่าไม่มีเอกสารใดๆของคำสอนเอกสารบันทึกสมัยพระดาศิรานารดามีชีวิตอยู่ พระมหาเถระนารดาเป็นพระองค์ที่ได้มาเยือนเวียดนามในปีพุทธศักราช 2493 1950 มีภาพยนตร์และภาพถ่ายที่ถ่ายที่วัดสลอย XA ลอย อยู่ที่ถนน
Ba Hun Tan Kwan Pen Lak Tan.
พระมหาเถระนารดาได้มาเทศนาพระคัมภีร์ทางศาสนาพุทธ และสอนชาวเวียดนาม อย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับวิธีการนั่งสมาธิให้มีสุขภาพที่ดีและรักษาโรค พุทธศักราช 2515 ถึง 2517 จากพื้นฐานนี้อาจารย์เลืองมิงดางได้เรียนรู้จากการทำสมาธิกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 1994 อาจารย์เลืองมิงดางได้เรียนรู้จากการทำสมาธิกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงวิธีการเปิดจักระ 100% นี่คือหลักการสำคัญที่สุดของพลังจักรวาลเลืองมิงดาง 2. วิชาพลังจักรวาลเลืองมิงดางคือวิชาอะไร 1. พลังจักรวาลเลืองมิงดางไม่ใช่ศาสนาไม่มีข้อกำหนดข้อบังคับหรือผูกมัด ไม่มีการสร้างสถานที่ฝึกปฏิบัติ เช่นโบสถ์เจดีย์วัดสถานที่สักการะเป็นต้น ในทุกระดับชั้นเรียน ในห้องเรียนมีคนทุกศาสนาชาติพันธุ์ ระดับการศึกษาก็แตกต่างกันไปสู่ทุกวัยทุกเพศ 2. พลังจักรวาลเลืองมิงดางไม่มีคาถาอาคมยันต์สิ่งของวัตถุมงคล 3. ไม่ใช่ธุรกิจที่สืบทอด และไม่มีการมอบหมายผู้สืบทอดให้ภรรยา และลูกได้สืบทอดธุรกิจ พลังจักรวาล เป็นวิถีทางจิตวิญญาณ ผู้เรียนทุกท่านเป็นผู้สืบทอดตามความสามารถในทุกระดับการเรียน ท่านอาจารย์ใหญ่มิได้มอบไว้แก่บุคคลใด โดยเฉพาะทุกการประกาศเปิดเผยในห้องเรียน 4. ไม่มีผู้นำหรือผู้บังคับบัญชา ไม่มียศหรือตำแหน่งตามหน่วยการบริหารใดๆ 5. ผู้เรียนมีความสามารถรับพลังจักรวาลที่จะมาจากความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด 6. ผู้เรียนพลังจักรวาลไม่ใช่ผู้สร้างพลังเอง เราเป็นเครื่องมือในการรับ และส่งพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด 7. พลังทางจิตวิญญาณสูงสุด ของมนุษย์คือพลังแสงทิพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดพลังแสงทิพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนั้นคล้ายคลึงกับที่เห็นแสงสีขาวในภาพวาดของชาวพุทธคาทอลิกและมุสลิม 8. พลังแสงทิพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด คือพลังทางจิตวิญญาณของความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่างกัน 9. คนทั่วไปไม่สามารถอ่านเอกสารเองเพื่อฝึกฝนได้ต้องมีครูเป็นผู้ถ่ายทอดพลังให้ 10. ผู้เรียนพลังจักรวาลที่อ่านเอกสารระดับสูงกว่าเพื่อฝึกด้วยตัวเอง จะค่อยๆสูญเสียความสามารถ ไม่สามารถรับพลังได้ และอาจเกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ 11. หากต้องการฟื้นฟูความสามารถในการรับพลัง เนื่องจากไม่ได้ฝึกมาเป็นเวลานาน หรือมีการปฏิบัติผิดบางอย่างสามารถ ขอให้ผู้เรียนชั้นที่ 20 ช่วยได้ 3. คุณประโยชน์พื้นฐาน 5 ประการของวิชาพลังจักรวาล ประการแรกช่วยให้สุขภาพร่างกายของตัวเราเอง และคนที่เกี่ยวข้องดีขึ้น ประการที่ 2 ช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้น ประการที่ 3 ช่วยในการดำรงชีวิตและการทำงาน ประการที่ 4 ช่วยด้านจิตใจและจิตวิญญาณ ประการที่ 5 ให้ค้นพบครูทางจิตวิญญาณ และความสามารถเรียนรู้ผ่านการทำสมาธิจะช่วยให้เกิดประโยชน์ในชีวิต